สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆท่านใดอยากเช่าบูชาพระองค์ไหน อี พี ไหนสามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะพี่ๆค่ะโทรได้ add ไลน์ได้เลยนะ หากชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจองค์ไหนอยากจะปิดพระจากร้านน้องไปก็สามารถสายด่วนสายตรงมาหาน้องแก้วตาพระเครื่องได้เลยนะคะ วันนี้น้องเปิดพระบ้านพระเหมาในราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านทุกรูปทุกองค์นะคะ ราคาเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทนะคะ ราคาแบ่งปันนี้น้องยังไม่มีรับประกันให้นะ อยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบชมให้ใช่ชมให้ถูกใจก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปนะคะ ร้านน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ว่าปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะห้าสิบบาทนะ หากพี่ๆท่านใดรับหลายองค์นะเราพูดคุยกันได้นะคะ รับหลายองค์เราพูดคุยกันได้นะคะพี่ๆน้องเริ่มองค์ที่หนึ่งให้เลยนะ ไปด้วยพระหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆหล่อโบราณหลวงพ่อไปแบบนี้ค่ะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะ คราบเขียวคราบแดงคราบความเก่าความเดิมแน่นๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะแน่นๆแบบนี้เลยนะ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะคะ ราคาเพียงหกร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทนะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมครั้งแรกฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ องค์ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะองค์ที่สองรายการที่สองนะคะ เป็นจอบค่ะพี่ๆวันนี้เปิดหลวงพ่อไปหลายรูปหลายองค์เลยนะ เป็นเหรียญจอบค่ะพี่ๆค่ะหล่อโบราณเหรียญจอบแบบนี้นะหลวงพ่อไปค่ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะแน่นๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่ๆทุกท่านราคาเพียงหกร้อยบาทเช่นเดิมค่ะพี่ๆค่ะหกร้อยบาทเช่นเดิมนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เนาะแบ่งปันให้กันเลยนะคะ หากท่านใดดูรูปไม่ชัดสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรูปทุกองค์นะคะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญสีมาหลวงพ่อไปค่ะพี่วันนี้เนาะเปิดหลวงพ่อไปสามรุ่นสามเหรียญกันเลยนะคะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญสีมานะคะพี่ขาเหรียญสีมาของหลวงพ่อไปนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ขาสวยๆแบบนี้เลยเนาะเนื้อหา หล่อโบราณมาแบบนี้เลยค่ะพี่ รายการที่สี่ค่ะพี่พี่ค่ะเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชค่ะพี่พี่ค่ะเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชด้านหลังพระลีลาค่ะพี่ด้านหลังเป็นพระลีลานะคะพระพุทธชินราชหลังพระลีลาแบบนี้ค่ะพี่ค่ะสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยเนาะ แบ่งปันนะคะแบ่งปันทุกท่านในราคาเพียง หกร้อยบาทค่ะพี่ๆหกร้อยบาทนะคะอยากรับแบบปลายทางสามารถแจ้งน้องมาได้นะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ หน้าอาจจะลายนิดนึงนะคะแต่องค์นี้เนื้อหาสวยๆเลยค่ะด้านในเนาะ เลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆเรียบร้อยนะคะเลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยแบบนี้เลยนะ พระเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินนะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระอุปคุตค่ะ รูปหล่อพระอุปคุตสวยๆแบบนี้มีต่อโค้ดมาตรงนี้นะพี่นะชมที่ฐานค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะ ราคาเพียงหกร้อยค่ะพี่หกร้อยเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จค่ะพระสมเด็จนะคะไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยเนาะเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ดูคราบความเก่าความเดิมเต็มองค์แบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ราคาเพียงหกร้อยเท่านั้นค่ะพี่ให้กันหกร้อยเพียงพอนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ค่ะองค์ต่อไปรายการต่อไปนะ น้องเปิดต่อกันด้วยพระสมเด็จองค์นี้ค่ะ คราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวลองติดกล้อง
คุณค่ะ
เนื้อหาความเก่าความเดิมสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังค่ะพี่ค่ะด้านหลังนะ ส่องกันให้เห็นชัดๆช้าๆทุกด้านทุกมุมกันเลยค่ะพี่ๆค่ะส่องกันให้เห็นชัดๆทุกด้านทุกมุมแบบนี้เลยนะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ องค์ต่อไปรายการต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เปิดต่อกันด้วยพระสมเด็จค่ะพี่ค่ะเปิดต่อกันด้วยพระสมเด็จเนื้อหาสวยๆแบบนี้เนาะ พี่ดูความเก่าความสวยนะคะ ความคมชัดนะคะพี่ๆค่ะ คราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้ค่ะพี่คราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้เลยนะ น้องจะพยายามส่องให้เห็นชัดๆชัดๆทุกด้านทุกมุมค่ะพี่ ส่องให้เห็นชัดๆชัดๆทุกด้านทุกมุมกันเลยนะคะ อ่า ซูมกันสุดๆแล้วยังตีกล้องให้ชมด้วยนะพี่ๆนะ แบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ราคาเพียงหกร้อยเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธเอ่อ เหรียญพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ วัดจุฬามณีค่ะพี่ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยจัดสวยคมชัดลึกค่ะพี่องค์นี้จะ พระสมบูรณ์นะคะ แต่ว่ากรอบอาจจะดูแตกๆบินๆนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะ น้องได้เช่าเหมามาแบบนี้เลยนะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะพี่ขาด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะ แบ่งปันให้กันเลยนะคะพี่ๆแบ่งปันให้กันเลยนะ ราคาเพียงหกร้อยค่ะพี่ขาราคาเพียงหกร้อยนะมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรูปทุกองค์เลยนะคะ อยากรับแบบปลายทางก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ไปกันต่อที่พระหูยานค่ะ องค์นี้จะเป็นอ่า พระหูยานนั่งบัวสองชั้นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะพระกุกเก่าสวยๆแบบนี้เนาะ คราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้เลยค่ะพี่ๆคราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้เลยนะ พระสวยคมชัดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลังนะ ไปกันพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้ค่ะพี่สำหรับพระหูยานองค์นี้นะ สวยจัดสวยจริงค่ะพี่ค่ะสวยจัดสวยจริงสวยเก่าสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อพระกิ่งค่ะพี่ค่ะรูปหล่อพระกิ่งนะคะ องค์เล็กๆแบบนี้ค่ะพี่องค์เล็กๆแบบนี้นะ รูปหล่อพระกิ่งเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ อ่า พี่ท่านใดชอบอยากเช่าบูชาไปเก็บสะสมไว้นะคะนี่เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ พระกิ่งวัด เขาตะเขานะคะพี่พี่ค่ะองค์นี้จะเป็นวัดเขาตะเขานะ สวยๆเก่าๆค่ะพี่พี่องค์นี้นะคะ มี อุดมาด้านล่างนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ค่ะอุดมาสวยๆแบบนี้นะด้านหลังค่ะ น้องจะพยายามตีกล้องให้เห็นกันทุกด้านทุกมุมค่ะพี่ ถ้าตีผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็น พระผงค่ะพี่ค่ะ พระผงเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่พระผงเนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ ชมกันใกล้ๆค่ะพี่ เพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจเช่าบูชากันไปนะคะ เห็นกันช้าๆชัดๆในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเห็นกันช้าๆชัดๆเลยเนาะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆค่ะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อทบค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่สวยๆเก่าๆแบบนี้นะ ชมรอบๆองค์ค่ะพี่ อ่าเดี๋ยวตีให้เห็นด้านหน้าชัดๆกันนะคะ คราบสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะคราบสวยๆแน่นๆแบบนี้เลยนะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็น พระปิดตาของหลวงปู่โตะค่ะองค์นี้จะเป็น ตุ๊กตาแบบนี้นะคะพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะคะ ประกบข้างแบบนี้นะคะพี่ค่ะคราบชัดๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวนะ ฝังตะกรุดมาหนึ่งดอกนะคะพี่ๆฝังตะกรุดหนึ่งดอกด้านหลังเห็นเส้นสายรายันเห็นอักขระกันชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ค่ะองค์ต่อไปรายการต่อไปบ้างนะ ไปต่อที่พระรูปหล่อเก่าๆองค์นี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นพอนะคะ ราคาแบ่งปันให้กันเลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนอยากจะเช่าบูชาไปก็สามารถสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะหากโทรมาแล้วน้องรับสายช้าหรือไม่ได้รับสายใครยังไงต้องกราบขออภัยนะคะ พอดีน้องทำงานประจำด้วยนะคะพี่ๆถ้าสะดวกแล้วจะรีบติดต่อกลับหาทันทีนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะราคาเพียงหกร้อยเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เปิดต่อด้วยพระผงองค์นี้ค่ะ ชมรอบๆองค์นะคะ อี พี นี้เราจะไปกันเร็วๆรัวๆนะคะพี่ๆค่ะไปกันเร็วๆรัวๆเลยนะ สวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ พระผงค่ะพี่ๆพระผงนะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็น พระกิ่งค่ะพี่ๆค่ะรูปหล่อพระกิ่งสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นทิ้งทวนนะคะรุ่นทิ้งทวนนะ สวยจัดสวยจริงค่ะพี่ค่ะเก่าจัดเก่าจริงเลยนะ สวยๆเก่าๆนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเก่าๆแบบนี้เนาะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เนาะเปิดต่อด้วย พระเหรียญค่ะพี่ขาพระเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ศรีค่ะพี่ๆรุ่นพิเศษนะคะ พระเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ศรีรุ่นพิเศษค่ะพี่ชมขอบตัดด้านข้างนะคะ อือหือเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะเนื้อหาสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ คราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้นะคะคราบความเก่าความเดิมแบ่งปันให้กันเลยนะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะรับหลายองค์เราพูดคุยกันได้นะคะพี่ๆรับหลายองค์เราพูดคุยกันได้นะคะ ถูกอกถูกใจอยากเช่าบูชาไปก็สายด่วนสายตรงมาเลยค่ะพี่ๆค่ะสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ยันชัดๆสวยๆแบบนี้คมๆแบบนี้หน้าพระคมชัดลึกแบบนี้เม็ดหูเม็ดตาชัดๆแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะองค์ต่อไปรายการต่อไป เป็นเหรียญหยดน้ำค่ะพี่ค่ะเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหยดน้ำนะคะของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ๆค่ะ พระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เม็ดหูเม็ดตาชัดๆนะคะพี่เส้นเกษาเส้นสายลายยันอักขระอักษรชัดเจนค่ะพี่พี่ขาชัดเจนเลยนะ สวยๆแบบนี้แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะ ราคาเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนพระหลวงพ่อโตพรหมรังสีนะคะ ดูที่ห่วงดูขอบตัดด้านข้างนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะเส้นสายลายยันชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ขา อักขระข้อความชัดเจนหมดนะคะ แบ่งปันให้กันเลยนะ พระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อโตค่ะพี่ขาพระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อโตองค์นี้เนาะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะ เจ้าคุณพระสุเมธาจารย์นะคะเจ้าคุณพระสุเมธาจารย์นะคะหน้าพระสวยๆแบบนี้ค่ะพี่หน้าพระสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะ ดูคราบความเก่าความเดิมของเหรียญนะคะ ชมช้าๆชมให้ชัดๆค่ะพี่ชมให้ชอบชมให้ใช่ชมให้ถูกใจกันก่อนจะตัดสินใจได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ค่ะ องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขค่ะพี่ๆพระเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ องค์นี้ก็สวยจัดสวยจริงเก่าจัดเก่าเดิมไม่แพ้องค์ไหนเลยนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้นะ เส้นสายรายยันต์ต่างๆอักขระต่างๆชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ชมขอบตัดด้านข้างนะคะ นำมาเปิดแบ่งปันให้พี่ทุกท่านทุกรูปทุกองค์นะคะ ราคาเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหกร้อยบาทนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะคะ พัสดุถึงหน้าบ้านพี่เมื่อไหร่นะ ค่อยจ่ายเงินกับบุรุษไปรษณีย์และรับของจากร้านน้องไปได้เลยนะคะ ค่าจัดส่งปลายทางเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ขา ค่าจัดส่งปลายทางนะคะ อยู่ที่บ้านละห้าสิบบาทนะ รับหลายองค์ค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆองค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะ องค์นี้จะเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ขา เนื้อหาสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้ครับแน่นๆแบบนี้นะคะ ดูมวลสารต่างๆรอบๆองค์กันค่ะพี่ค่ะ พระเนื้อหาสวยจัดสวยจริงเก่าจัดเก่าจริงค่ะพี่ เก่าจัดเก่าเดิมนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่พี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะ วันนี้ อี พี นี้เราไปกันเร็วเลยเนาะ องค์นี้เป็นพระปิตาหลัง อ่า หลังอย่างนี้ค่ะพี่คะ พระปิตาเนื้อหาเก่าๆหลังสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่พี่ค่ะ หลังสวยๆแบบนี้ชมเนื้อหากันชัดๆใกล้ๆนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่คราบเก่าๆแน่นๆเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ถูกตาต้องใจต้องรีบทักรีบโทรมาแล้วนะคะพี่ๆนะ ต้องรีบทักรีบโทรมานะคะ พระน้องสวยตรงปกทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ได้ไปไม่มีผิดหวังกันเลยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระปิตาพุงป่องแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ ดูเนื้อหารอบๆองค์ชัดๆกันค่ะพี่ อืม เนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะแบ่งปันพี่ๆทุกท่านราคาเพียงหกร้อยค่ะพี่ขาหกร้อยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่น้องไปต่อรัวๆเนาะเป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าๆแบบนี้แตกรายงานแบบนี้ค่ะพี่ ขอบตัดด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ อ่า เห็นกันช้าๆชัดๆไปเลยค่ะพี่ขาเห็นกันช้าๆชัดๆไปเลยนะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ขาองค์นี้มนาพระชัดๆคราบแน่นๆแบบนี้เต็มๆเลยค่ะพี่ขาได้มาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ท่านใดถูกอกถูกใจเนาะถูกตาต้องใจกันอยากจะปิดพระไปก็ สายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะคะเบอร์โทรโทรได้ add ไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ add ไลน์ ไอ ดี ด้วยเบอร์โทรมานะคะ หากในคลิปวิดีโอชมแล้วชัดชมแล้วชอบ ตัดสินใจได้นะคะก็ สายด่วนสายตรงมาปิดเท่านั้นพอได้ค่ะพี่ค่ะ อ่า องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะองค์ต่อไปรายการต่อไปนะ เป็นพระหลวงพ่อสุดค่ะพี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังค่ะ ชมเนื้อหากันค่ะพี่โหคราบแน่นแบบนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะราคาเพียงหกร้อยค่ะพี่ขาหกร้อยนะคะมีต่อโค้ดมีปั๊มมานะคะพี่ๆมีปั๊มแบบนี้มาเนาะ อ่า เห็นกันใกล้ๆช้าๆชัดๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา องค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะองค์ต่อไปรายการต่อไปนะคะเป็นเหรียญหยดน้ำค่ะเหรียญเนื้อเงินเหรียญหยดน้ำหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆ องค์นี้สวยๆแบบนี้ค่ะขอบตัดด้านข้างค่ะพี่ขาด้านหลังนะ สวยจัดสวยจริงเก่าจัดเก่าจริงค่ะพี่ขา แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะองค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่องค์ต่อไปรายการต่อไปเลยนะคะไปต่อที่พระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกันค่ะพี่พี่ค่ะ พระหลวงพ่อกันค่ะพี่ เม็ดหูเม็ดตาชัดๆเส้นเกศาชัดๆนะคะ ถ้าถูกอกถูกใจนะ นี่เลยค่ะพี่พระหลวงพ่อกันนะคะ สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านราคาเพียงหกร้อยค่ะพี่ขาหกร้อยนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระเหรียญพระครูพิบูลคณารักษ์นะคะ พระครูพิบูลคณารักษ์ค่ะพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ชมเนื้อหารอบๆองค์กันค่ะพี่ค่ะ ไปกันเร็วๆรัวๆเลยนะคะ เม็ดหูเม็ดตาชัดๆแบบนี้ค่ะพี่เห็นไหม ในคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนซูมสีค่อนข้างจริงค่ะพี่ขา นี่สีค่อนข้างจริงเลยนะ พอตีกล้องไปแล้วอาจจะมีผิดเพี้ยนสีอาจจะแบบ ออกรุ้งออกสะท้อนแสงหน่อยเนาะ ต้องขออภัยค่ะพี่ๆค่ะ อาจจะเป็นด้วย กล้องซูมนะคะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านราคาเพียงหกร้อยบาท เท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะ องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระครู วัชรกิจจาธรนะคะ อือหือ สวยจัดสวยจริงเก่าจัดเก่าจริงเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนแบบนี้ขอบตัดด้านข้างสวยๆแบบนี้ค่ะด้านหลังค่ะ ที่ระลึกงานฉลองพัดยศค่ะพี่พัดยศชั้นเอกของท่านนะคะ องค์นี้นะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะพี่ขา สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ อ่า องค์ต่อไปรายการต่อไปค่ะน้องไปต่อที่พระปิตาค่ะพี่องค์นี้นะเก่าๆแบบนี้คราบแน่นๆแบบนี้ค่ะพี่ชมเนื้อหาใกล้ๆนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะคราบแน่นๆเต็มองค์แบบนี้เนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่ คราบเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะเนื้อหาจัดๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันให้ทุกท่านเลยนะคะ ราคาเพียงหกร้อยเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยนะคะต่อไปไปดูต่อด้วยเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมนะ ช่วงวันนี้อัดช่วงเช้านะคะพี่ๆอ่า องค์นี้นะคะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ด้านหลังค่ะด้านหลังหนุมานชัดๆแบบนี้นะคะ ขอบตัดด้านข้างค่ะพี่ขาขอบตัดด้านข้างเนาะ สวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้นะคะแบ่งปันให้กันนะคะราคาเพียงหกร้อยค่ะพี่ต่อไปเป็นพระนาคปกค่ะพี่พี่ขาพระนาคปกสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ด้านหลังหลวงปู่ทิมแบบนี้นะคะพี่พี่ขา นาคปกด้านหลังหลวงปู่ทิมสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เนื้อหาคมชัดลึกแบบนี้นะคะแบ่งปันให้ทุกท่านราคาเพียงหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่หกร้อยบาทนะคะวันนี้ อี พี นี้น้องหยิบพาให้พี่ๆทุกท่านรับชมครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะ หากพูดเร็วไปช้าไปต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ หากอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหน อี พี ไหนก็สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก นะคะ หากชมรูปภาพก็เป็น add ไลน์ ไอ ดี ด้วยเบอร์โทรน้องมาได้เลยนะคะ แก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านนะ วันนี้ อี พี นี้หากน้องพูดเร็วไปช้าไป ซูมไม่เห็นแล้วไม่ชัดตีกล้องยังไม่ชัดยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ จะค่อยๆปรับปรุงแก้ไขกันไปนะคะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ อี พี นี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ